ดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามหนึ่งเจ็ดนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อี พี นี้นะครับก็มีหลากหลายรายการนะครับ สนใจรายการไหนก็อย่าลืมโทรมานะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดแบ่งปันกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เริ่มองค์แรกเลยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นยุคกลางนะครับ มีมวลสารของเนื้อข้าวก้นบาทนะครับ นี่ครับนี่เป็นยุคกลางนะครับ มีมวลสารเนื้อข้าวก้นบาทเลยนะครับ นี่ครับเม็ดมวลสารนะครับ นะครับ สวยๆเยอะแยะแบบนี้เลยนะครับ เก็บเป็นพระยุคกลางนะครับ แก่น้ำมันตังอิ้วมีมวลสารค่อนข้างดีเลยนะครับ มีมวลสารของข้าวก้นบาทด้วยนะครับ สวยไร้ที่ติเลยครับตรงนี้ เส้นขอบบังคับพิมพ์ยังอยู่เลยครับ นี่ครับ เส้นบังคับพิมพ์นะครับ เนื้อแก่งเลยนะครับ เนื้อหาเก่ามันเลยนะครับ เนื้อจัดจ้านเลยนะครับ นี่ครับ มวลสารดีเลยนะครับ นี่ครับ มวลสารเม็ดซุ้มกอ นะครับ รายการแรกเปิดไว้ที่ ห้าร้อยบาทนะครับนะห้าร้อยนะครับ เอาไปห้าร้อยนะครับ องค์ที่สองนะครับ องค์นี้ครับ นะครับ พิมพ์ใหญ่มีสององค์นะครับ สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่มีสององค์นะครับ ดูครับ สวยๆเลยครับนะ เอาไปองค์ละห้าร้อยนะครับ บ้านๆเลยนะครับ มีพิมพ์ เจ ดี หนึ่งองค์นะครับ พิมพ์ เจ ดี นี่เช่ามาแรงหน่อยนะครับนะ นะครับ สวยถูกใจนะครับ เลยจ่ายไป หลักพันเลยนะ องค์นี้ให้ นะครับ ยิ่งมีลักด้วยแบบนี้ครับ โอ้โห ผมชอบนะ พระมีลักนะครับ เนี่ยครับ ดูมวลสารครับ ถูกใจผมเลยให้เขาไปนะครับ เนี่ยครับ อ่ะ เอามาแบ่งบูชาต่อนะครับนะ ใครถูกใจนะครับ องค์นี้ นะครับ เอาไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับพิมพ์ เจ ดี ครับ หายากนะครับ สมเด็จพิมพ์ เจ ดี นี่หายากกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วถูกใจด้วยครับองค์นี้นะครับ เช่าเพราะความชอบเลยครับองค์นี้นะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะ เนื้อสวยเลยครับ พิมพ์เจดีใหญ่นะครับวัดระฆังนะครับเอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับมีสองรายการครับรายการนี้นะครับ ใครสนใจปิดได้เลยนะครับองค์นี้นะครับเป็นพระปางยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ อ่า เอ๊ะหลวงพ่อ นึกชื่อหลวงพ่อไม่ออกไปแล้วเดี๋ยวนะ นี่ครับมีสองรายการครับพี่เดี๋ยวนึกก่อน เป็นเนื้อผงกระดูกด้วยครับ สมองเบอร์นะครับ หลวงปู่ฮกวัดท่าข้ามครับ มีสองรายการนะครับหลวงปู่ฮกวัดท่าข้ามนะครับรายการละ ห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับใครสนใจพิมพ์รับพิมพ์ปิดเข้ามาได้เลยนะครับมีสองรายการครับหลวงปู่ฮกวัดท่าข้ามครับพี่ นะครับหลวงปู่ฮกวัดท่าข้ามครับ รุ่นแรกนะครับ นะครับสองรายการนะครับ นะครับองค์นี้นะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อดินรุ่นแรกครับหลวงพ่อสุนวัดบางปะหมออยุธยานะครับ นี่ครับ หลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอจังหวัดอยุธยานะครับ หายากมากนะครับหลายท่านไม่รู้จักนะครับเป็นพระที่เขาเรียกว่า พระลึกลับนะครับแบบนี้นะครับ ต้องอาศัยความรู้ความชำนาญนะครับ หลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอจังหวัดพระนครศรีอยุธยารุ่นแรกเนื้อดินนะครับ นะครับสายเหนียวคงกระพันชาตรีนะครับเมตตามหานิยมนะครับพระกรุนะครับ หลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเอาห้าร้อยบาทครับ รายการถัดมาครับองค์นี้ครับเป็นวัดพับพิมพ์เขากว้างนะครับองค์นี้มีรักเก่าด้วยครับดูครับแล้วมีเม็ดซุ้มกอครับดูครับเนื้อแห้งๆเลยครับ นะครับตามกาลเวลาครับพระเก่า สมเด็จโตปลุกเสกครับวัดพลับนะครับเก่ากว่าวัดระฆังนะครับ สร้างก่อนวัดระฆังนะครับนี่ไข่ขึ้นเลยครับนะดูไข่ขึ้นเลยครับนี่ไข่ตั้งอิ้วนะครับนี่ นะครับพระมีธรรมชาติครับร่องรอยความเก่าครับผ่านอายุมาหลักร้อยปีครับ นะครับ รายการนี้นะครับแบ่งไปนะครับห้าร้อยบาทนะครับ นะครับรายการถัดมาครับเป็นสมเด็จนะครับพิมพ์คะแนนนะครับวัดระฆังนะครับ นี่ครับพิมพ์คะแนนนะวัดระฆังครับ หายากมากๆนะครับบอกเลยครับ เนี่ยสมเด็จพิมพ์คะแนนวัดระฆังนะครับ เนื้อจัดเนื้อเก่าเลยครับ นะครับแบ่งไปห้าร้อยบาทครับมีรายการเดียวนะรายการนี้นะครับ รายการถัดมานะครับ เป็นพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับเนื้อผงคุกลักหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เนื้อผงคุกลักหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ รายการนี้เอาไปห้าร้อยบาทครับ หลวงปู่สุขนะครับ รายการถัดมานะครับเป็นกริ่งเนื้อนวโรหะนะครับหลวงปู่ทิม นะครับหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อนวโรหะนะครับ นี่ครับเนื้อนวโรหะนะครับพี่นะครับก้นเงินนะครับก้นเงินต่อโคสาราแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้เอาไปที่ ห้าร้อยบาทนะครับนะเอาห้าร้อยบาทพร้อมส่งเลยครับ รายการถัดมานะครับ เป็นกิ่งปู่ทิมนะครับมีสององค์ครับใต้ฐานอุดมวลสารผงพายกุมารนะครับเด่นทางด้านเรื่องเมตตาค้าขายเมตตามหานิยมครับ หมายเลขเจ็ดสิบสามกับหมายเลขห้าสิบห้านะครับมีสองรายการนะครับ มีสองรายการนะครับองค์นี้ครับ สร้างน้อยครับรายการละเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการละเจ็ดร้อยบาทเนื้อนวะนะครับ ก้นอุดผงมวลสารนะครับหมายเลขโค้ด เจ็ดสิบสามนะครับดูครับต่อโค้ดชัดแจ๋วเลยครับ นะหมายเลขโค้ดเจ็ดสิบสามครับอีกองค์หนึ่ง หมายเลขโค้ดห้าสิบห้านะครับ นี่โค้ดชัดแจ๋วเลยครับ นะครับรายการละเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการถัดมาครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับองค์นี้ นะครับไขขึ้นเลยครับพี่ๆครับองค์นี้นะ เหลี่ยมทองฝั่งเพชรได้เลยครับองค์นี้นะครับโอ้โหไขขึ้นเลยครับประหลอดขึ้นไขขึ้นเลยครับ พิมพ์คมชัดลึกเลยนะครับดูครับไขขึ้นเลยนะครับไม่อยากจะจับเลยนะผมอะนะครับกลัวเสียผิวพระนะครับดูครับ นี่ไขขึ้นเลยนะเห็นไหมครับนี่โอ้โหไขขึ้นเลยนะครับองค์นี้นะครับ รายการนี้เอาที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับใครสนใจโทรมาได้เลยนะครับ รายการถัดมานะครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สาขึ้นเลยนะครับเนื้อหาเป็นตามุ้งเลยนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรายการนี้นะครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับดูครับตามุ้งขึ้นทั้งองค์เลยนะครับ เนื้อเป็นแผ่นๆเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับสวยๆครับเป็นบิมพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์จอบใหญ่นะนี่รอยเดือยช่อยังอยู่เลยครับ นะครับ แบบนี้ครับ โอ้โหดูครับพี่ๆครับ แบบนี้นะ เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะ ตามุ้งขึ้นทั้งองค์เลยนะ นะครับ แบบนี้นะครับ รายการนี้เอาไปที่ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งเลยนะครับ นะครับ รูปรอหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เอ นะครับ ดูครับ สวยมากครับ เนื้อผิวเก่าวันนะโลหะถึงยุคเลยนะครับ นะครับ ดูครับ เนื้อหานี่สาตามุ้งขึ้นทั้งองค์เลยนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ นี่ครับ สวยมากๆเลยนะครับ ดูครับ สวยมากเลยนะครับ ดูครับ สวยจริงๆครับ ดูครับ นี่สวยมากเลยครับ รายการนี้เอาไปที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถัดมาองค์ที่สองนะครับ พิมพ์นิยม เอ เสียนโตครับ นิยม เอ เสียนโตครับ สาตามุ้งขึ้นเลยครับนะ ดูเนื้อหาวันนะความเก่าได้เลยครับ สุดยอดเลยนะครับ ดูครับ เนื้อเขียวอมเหลืองเลยนะครับ ดูครับ สาทั้งองค์เลยนะครับ นี่สาส้มๆนี่ครับ วันนะโลหะเลยนะครับ สวยมากครับ องค์นี้ครับ เป็นพิมพ์นิยม เอ เสียนโตนะครับ นี่ครับ ตามุ้งขึ้นทั้งองค์นะครับ แบ่งไป หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ครับ อันนี้องค์ที่สามครับ เสียนโตครับ ดูครับ สวยจริงครับ นะครับ สวยจริงครับ เก่าจริงครับ ดูครับ นี่ครับ วันนะโลหะนี่ อายุของเนื้อพระนี่ บอกได้เลยครับว่า บ่งบอกถึงความเก่าวันนะเลยนะครับ ดูครับ สาตามมุ้งขึ้นทั้งองค์นะครับ องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์ถัดมานะครับ เป็นเหรียญจอบเล็กพิมพ์แข้งติดหรือเขาเรียกว่าพิมพ์เท้ากระดกนะครับ โอ้โหพระนี่ บอกเลยเลยครับว่าฝังเพชรเลี่ยมทองได้เลยครับพี่นะ พระเก่าๆพระโบราณแบบนี้ครับ ดูครับ เนื้อนี่เป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับพี่ๆนะครับ เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยครับ นี่ครับ สวยๆ เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับ โอ้โหนะครับ เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ รูปหล่อพิมพ์นิยม เอ นะครับ ดูครับสภาพผ่านการบูชามาครับ แต่ว่าเนื้อนี่ โอ้โห ดูง่ายมากครับนะ คนเล่นหลวงพ่อเงินพระหล่อโบราณนี่ ดูเนื้อแป๊บเดียวก็รู้แล้วครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อแบบนี้ครับแล้วตามุ้งขึ้นแล้วครับดูขนาดใช้ฝึกขนาดนี้ครับเห็นไหมตายังลึกอยู่เลยครับเห็นไหมครับดูครับ นี่ครับเห็นไหมเป็นเกล็ดกระดี่เป็นตามุ้งเลยครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ พิมพ์นิยมนะครับ ดูครับสวยมากเลยครับดูครับเนื้อนี่ยิ่งใช้ยิ่ง เขาเรียกว่าออกเสน่ห์นะครับนะยิ่งใช้ยิ่งมีเสน่ห์ครับดูครับ นี่ครับ โอ้โหตามุ้งครับรอยช่อครับดูครับเนื้อเขียวอมเหลืองเลยครับ นะครับเอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับพระเก่าๆทันหลวงพ่อเงินแบบนี้นะครับ นะครับถัดมาครับดูครับนี่หลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งนะครับดูครับดูเนื้อนะครับ นะหลวงพ่อเอมนะครับ นี่ครับ โอ้โหดูครับพี่ๆครับเนื้อเห็นไหมครับ เขียวอมเหลืองเป็นสาตามุ้งนะครับ เหมือนกับวัดบางคลานเลยนะเนื้อนี่นะครับ อายุความเก่านี่ไล่เลี่ยกันเลยนะครับ หลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งนะครับพี่ๆครับดูครับเห็นไหม รอยหล่อโบราณรอยช่อรอยเดือยครับเห็นไหมครับดูสาตามุ้งนี่เนื้อนี่โอ้โหดูจัดจ้านเลยนะครับ เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับนะ นี่ครับมาดูวัดกำแพงกันบ้างครับดูครับ นี่เป็นเหรียญจอบใหญ่วัดกำแพงครับพี่ดูเนื้อครับฝ่าตามุ้งเขียวอมเหลืองนี่ครับลักษณะการหล่อพระโบราณเนื้อ ความเก่าอายุนะครับดูครับ โอ้โหดูครับนี่ดูครับ นี่แล้วพี่ดูด้านหลังองค์นี้ดิโหเนื้อนี่ เห็นไหมครับนี่เนื้อแบบว่ายุคเดียวกันไล่เลี่ยกันนะครับนะ นี่ นะครับโอ้โหดูเนื้อดิพี่ความเก่าเห็นไหม นี่ ดูครับพิมพ์ข้างประกบครับดูครับ หล่อโบราณครับสวยจัดเลยครับเขาบอกว่าหนังไม่เหนียวอย่าเที่ยววัดกำแพงนะครับ นี่ครับสายเหนียวตัวจริงครับจอบใหญ่พ่อไปวัดกำแพงครับ สุดยอดความเหนียวเลยนะครับนะเอาไป หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งพัน บาท นะครับนี่แล้วพี่แล้วดูพี่ดูองค์นี้ครับ นี่ ดูกิ่งครับ โอ้โหเดี๋ยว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 นี่นี่นี่พี่ดูองค์นี้ครับ โอ้โห กริ่งแต่งเนื้อสำริดครับ ดูครับนี่เห็นไหมครับ นี่เป็นกิ่งแต่งนะครับเนื้อสำริดนะครับ ดูครับ โอ้ยสวยมากครับงดงามมากครับเป็นเนื้อสำริดนะครับอุดตรงสะโพกนะครับนี่ ดูครับศิลปะครับดูครับ อืมแกะกระทั่งเม็ดบัวก็แกะนะครับนี่ ดูครับ ดูครับเส้นสังวานครับ ใบหน้าครับดูครับสวยมากครับ นะครับใต้ฐานนะครับมีรอยจานนะครับ นี่ครับใต้ฐานมีรอยจานนะครับ นี่ครับ นี่ยันตัวสุดท้ายนี่เลือนๆหน่อยครับเห็นไหม นะครับ เป็นกิ่งแต่งเก่านะครับกิ่งราชการนะครับ นะครับสร้างอยู่ในยุคประมาณรห้าครับ นะครับถ้าว่ากันว่ารห้านี่ก็ต้องเป็นของสมเด็จโตเลยนะครับ นี่ครับงดงามมากครับเม็ดพระศกนี่ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะครับ ปานีตมากครับเป็นช่างในวังแน่นอนครับแบบนี้ครับเป็นช่างหลวงช่างในวังแน่นอนครับ การแกะการ หล่อพระกิ่งนี่ ส่วนใหญ่จะเป็นที่มาของคนในวังนะเชื้อสายเจ้าประมาณนี้นะครับที่จะได้รับมอบมานะครับ โอ้ยองค์นี้ไม่รู้หลุดมาแบบไหนนะครับเนี่ย มีโอกาสได้เช่านะครับนะ นี่ครับพระบางอย่างอยู่กับคนที่ไม่มีความรู้นี่ ก็ปล่อยมาแบบถูกๆเลยนะครับแบบนี้นะครับผม เอาเป็นว่าใครชอบสนใจรายการนี้นะครับ ผมแบ่งให้ที่ องค์นี้นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับอ่ะ นะครับถัดมาครับ นี่เหรียญหล่อครับเหรียญหล่อ นี่ครับเหรียญหล่อครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยรุ่นแรกครับพี่ๆครับ โอ้โหเนื้อดูครับนี่อย่างหลวงพ่อเงินเลยเนื้อเห็นไหมเขียวอมเหลืองมีสาขึ้นเห็นไหมครับ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ เหรียญหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับดูครับ นี่ครับรอยช่ออยู่ตรงนี้ครับการหล่ออยู่ตรงนี้ครับนี่ โอ้โห สุดๆครับสวยจัดเลยครับแล้วก็หายากมากๆนะครับพี่ๆนะครับไม่รู้ว่าวันนี้ถ้าปล่อยไปแล้วจะหาเจออีกหรือเปล่านะครับ นี่ครับรอยหล่อลายประกบครับ เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยรุ่นแรกนะครับเอาไป หนึ่งพัน บาทครับนะ เก่าๆเลยครับ นี่พี่ดูตรงนี้ครับโอ้โหจี๊ดเลยไหมพี่จี๊ดเลยไหมนี่นี่ดูครับดูครับ นี่นี่นี่ดู ดูครับนี่เนื้อนี่อย่างกับวัดบางคลานเลยครับพี่พี่ นะครับนี่ครับเหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะครับ โอ้โห ตัวจริงครับแบบนี้ นะครับปล่อยแล้วจะไม่รู้จะหาตรงไหนแล้วครับนี่ข้างประกบครับ ดูครับสาขึ้นทั้งองค์เลยครับเนื้อนี่ดูง่ายครับเขียวอมเหลืองครับ มีสาตามุ้งขึ้นเลยนะครับ โอ้โห ดูครับสุดๆนะครับสวยจัดเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับสวยจัดเลยครับเหรียญหล่อหลวงปู่ก่อมวัดโพธาวาสรุ่นแรกครับ สวยสุดๆเลยครับโอ้โหยิ่งส่องนี่ยิ่งสวยครับดูครับ โอ้ย เขียวอมเหลืองเลยครับ นี่อย่างกับวัดบางคลานเลยนะเนื้อนะครับ นะครับเอาไป หนึ่งพัน บาทครับนะ ถัดมานะครับนี่ครับโอ้โหจี๊ดจี๊ดทั้งนั้นครับวันนี้ดูครับ นี่ครับดูครับเนื้อเขียวอมเหลืองตามุ้งขึ้นเลยครับเหรียญหล่อมเหสวนนะครับ หลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับ ปีสองสี่กว่านะครับ ปีสองสี่กว่านะครับดูครับนี่ครับ ดูครับเหรียญหล่อมเหสวนหลวงพ่อโบยนะครับ เด่นทางด้านเรื่องคงกระพันนะครับ ดูครับพระสมัยก่อนพระโบราณแบบนี้ครับโอ้ยดูครับพี่ๆครับ เขียวอมเหลืองเลยไหมครับเนื้อดูครับ สวยๆเลยครับเหรียญหล่อพ่อโบยครับมเหสวนครับเอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการถัดมามีสององค์นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหม นะครับรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับเนื้อชาร์ปรถไฟนะครับ นะครับเนื้อชาร์ปรถไฟนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมเอ่อรูปหล่อพ่อพรหมมีโค้ดมีรอยจานนะครับ นะครับเนื้อชาร์ปรถไฟนะครับ นี่ครับเนื้อชาร์ปรถไฟนะครับ สร้างราวๆปีหนึ่งห้านะครับ นะครับมีสองรายการครับรายการละ ห้าร้อยบาทนะครับรายการละห้าร้อยบาทครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เนื้อชาร์ปรถไฟนะครับ นี่ครับมีรอยจานนะครับ นี่ครับที่สุดแห่งความสวยครับเหรียญนี้ครับหลวงพ่อเพลิน วัดหนองไม้เหลืองนะครับ ดูครับกระแสโลหะนะครับ เห็นไหมนี่รัศมีเห็นไหมครับโอ้โหกระแสพื้นเหรียญครับ วิ่งวิ่งเลยครับดูครับ หลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลืองจังหวัดเพชรบุรีครับ สภาพแบบ กิ๊บเลยนะพี่นะกิ๊บเลยนะผมนี่ไม่อยากจะจับเลยนะครับ เนี่ย ดูครับเห็นไหมเงานี่เห็นไหมครับนี่ปีสองสี่เก้าห้าครับดูครับเส้นรัศมีครับ นี่ครับโอ้โห ดูครับนี่ จี๊ดเลยไหมครับ แบบนี้ครับโอ้โหจะไปหาที่ไหนครับ สภาพนี้ครับถ้าไม่เจอตามบ้านนี่โอ้โหโอกาสนี่ นู่นเลยครับอยู่กับเซียนแน่นอนครับแบบนี้นะครับดูครับหลวงพ่อเพลินครับ เอาไปที่เจ็ดร้อยบาทครับสวยแชมป์โลกเลยครับพี่ๆครับนะ สวยแชมป์เลยนะมือสั่นเลยนะครับนะ นี่ดูความสวยครับนี่ เนื้อดูแล้วจะเป็นเนื้อเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนี่ยองค์เนี้ย นี่ครับ ดูครับมีรอยจานทั้งองค์เลยครับพี่ๆครับดูครับ เหรียญพรมสี่หน้าอาจารย์เฮงครับพี่ๆครับ ทำไมเนื้อเงินก็เนื้อนวะนะครับเนี่ยสองอย่างนี้แหละครับเนี่ย ดูด้านข้างครับเหมือนจะเป็นเงินหรือจะเป็นนวะนะครับดูนะครับ นะครับไม่ โอ้โหแต่ว่า อาจารย์เฮงแน่นอนครับแบบนี้ครับดูครับโอ้โหร่องรอยการจานนี่คือแบบว่า คล่องมากเลยนะครับเห็นไหม ท่านจานนี่คล่องมากเลยนะครับดูครับอ่อนช้อยคล่องเลยนะครับ นะครับอาจารย์เฮงไพวันนะครับ ให้ผมเดานะเพราะว่าผมจะเป็นเนื้อนวะนะครับเนี่ยกับดำนะ ครับเป็นเรียกว่าเนื้อนวะกับดำนะครับนะจานทั้งองค์เลยพี่ๆครับเอาไปหนึ่งพันนะ ทีเด็ดเหมือนกันครับองค์นี้ครับผมสี่หน้าครับ อ่าถัดมาครับเป็นเหรียญนี้เขาเรียกว่า เหรียญครบรอบแปดสิบปีครับ นะครับเหรียญครบรอบแปดสิบปีหลวงพ่อพันวัดบางสะพานนะครับ ดูครับสวยๆกิ๊บๆเลยครับ สวยๆกิ๊บๆเลยครับดูครับเส้นนี้ครับโอ้โหดูครับ หลวงพ่อพันวัดบางสะพานนะครับมีสองเหรียญครับ บานๆเลยครับนะสวยๆเลยครับ รายการละห้าร้อยครับ นี่แล้วนี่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 ทีกับทีเด็ดอีกนี่พี่ดูนี่ โอ้โห ดูครับพี่ๆครับนี่ สภาพผ่านการใช้นะครับหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวรุ่นแรกนะครับ โอ้สภาพนี่เหรียญนี่เก่าเคลอะเลยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวรุ่นแรกครับพี่ๆครับ สภาพเหรียญเก่ามากครับเอาห้าร้อยครับนะ อ่ะ นี่ครับพี่ดูครับนี่ เหรียญพระครูทองสุขวัดตะโนดหลวงนะครับพี่ๆครับ ดูเส้นครับนี่นะครับ หลวงพ่อทองสุขรุ่นสองนะครับ นี่ครับ โอ้โหปีสองสี่ เก้าแปดครับพี่ๆดูครับนี่โอ้โหสภาพนี่สวยมากเลยนะครับพี่ๆครับ นี่หูเจาะปิ้นปิ้นนะครับนะดูครับโอ้โหนะครับ สวยมากเลยนะครับ เอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับนี่แล้วที่สำคัญคือตัวนี้ นี่ ทีเด็ดครับ เหรียญไม่ตัดปีกหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวงครับ พี่ดูด้านหลังนี่โอ้โห คราบขี้ยุงคราบฝุ่นนี่เคลอะเลยครับดูครับ เหรียญเขาคว่ำหน้านะครับ อยู่บนหิ้งเลยนะครับ นี่ นี่ครับพวกคราบยุงครับเห็นไหมนี่โอ้โหดูครับพี่ๆครับ เหรียญแชมป์เลยครับ เหรียญนี้ไม่ตัดปีกนะครับ เหรียญหายากนะครับ นี่ครับ เหรียญไม่ตัดปีกนะครับ ผิวไฟยังเดิมอยู่เลยนะครับ นะครับ ผิวไฟยังเดิมอยู่เลยนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ครับพี่ๆครับ เอาไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับพี่ๆครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับ ไม่มีครับ เหรียญที่สองครับ มีเหรียญเดียวครับ สนใจโทรได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ เก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ